สวัสดีค่ะ พี่นุ้ยนะคะ ดรสมิตาหมวดทองค่ะ Currently, I am a co-host of English Breakfast program. I have graduated with a PhD degree in Development Administration from NIDA. ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็เคยได้รับทุนเชลทุนกพไปศึกษาต่อต่างประเทศค่ะ Before that, I received the Royal Thai Government Scholarship and the Shell Chevening Scholarship to study abroad at a master level. That's a little bit of my background. ก็แนะนำตัวไปคร่าวๆแล้วนะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการสอนภาษาอังกฤษกันบ้างดีกว่า พี่นุ้ยสอนแบบไทยเดิมก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะขอสอนแบบไทยสากลนิดนึง ก็คือจะนำเพลงมหันตภัยของแก้มเดอะสตาร์นะคะมาร้องเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเพลงนี้คิดว่าหลายๆคนจำได้เพราะว่าป๊อปปิยธิดาเล่นเป็นนางเอกมิวสิกด้วยนะ ไปกันเลยดีกว่ากับมหันตภัยค่ะ How can I live my life so how can I live with no one? How can I survive? So how can I live without you? It's a hard journey to danger, disaster, catastrophe. จบแล้วนะคะ เพลงนี้เนี่ยฟังแล้วแบบสลดจริงๆ คือยังไม่จบอาจจะมีต่ออีกนิดนึงนะแต่เดี๋ยวมาฟังกันตรงนี้ก่อนดีกว่าว่ามีศัพท์อะไรที่เป็นศัพท์สำคัญกันบ้างนะคะอ่ะมาดูกันเลยว่ารูปประโยคเนี่ยนะคะ ก็จะมีคำว่า how can I อันนี้จะเห็นบ่อยมากนะคะ คือฉันจะสามารถทำจุดๆได้อย่างไรตัวอย่างเช่น how can I survive ก็คือฉันจะสามารถรอดชีวิตได้อย่างไรนะคะ survive ก็คือรอดชีวิตค่ะ How can I live without you ก็คือว่าฉันจะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างไรถ้าปราศจากคุณนะคะ without แปลว่าปราศจากค่ะ ซึ่งการมีชีวิตอยู่ต่อไปโดยที่ไม่มีคุณนะคะ มันเหมือนเป็น a hard journey journey เนี่ยนะคะก็คือการเดินทางระยะที่แบบไกลๆหน่อยจะต่างจาก trip ซึ่งเป็นการเดินทางระยะสั้นๆนะ และการเดินทางระยะที่แบบยาวๆครั้งนี้เนี่ยมันมีคำขยายด้วยคือว่า harsh นะคะคำนี้เนี่ยมันจะแปลว่ารุนแรงสาหัสสากรรจ์นะคะ และมันเป็นการเดินทางที่ไปสู่ danger ก็คืออันตรายค่ะ แล้วก็เป็นการเดินทางไปสู่ disaster ด้วย disaster หมายถึงภัยพิบัตินะ ประเทศไทยเพิ่งประสบไปเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะคะ a natural disaster ก็แปลว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติค่ะ และคำศัพท์ตัวสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงนะคะ ก็คือคำว่า catastrophe อันนี้เนี่ยแปลตรงกับชื่อเพลงเลยนะคะ แปลว่ามหันตภัยค่ะ a massive catastrophe อันนี้แปลว่ามหันตภัยที่แบบมันใหญ่หลวงมาก มันก่อให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงนะคะ ก็ร้องเพลงนี้แล้วนี้กำลังนึกถึงว่าเป็น The Star นะคะกำลังอยู่ใน The Star อยู่ แต่ว่ามาพูดถึงเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษดีกว่าว่า การเรียนนะคะจะให้เก่งได้เนี่ยอย่าลืมค่ะต้องทวนศัพท์นะคะ แล้วก็ทวนไวยากรณ์ด้วย วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้วกันเนาะสำหรับพี่นุ้ยนะคะ ไปแล้วดีกว่า บ๊ายบายค่ะ